สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตก รินหมดมื้อเนาะจ้ะ ให้อาหารปลา อาหารปลาน้อยจ้ะ ฝนตกก็ให้เด้ออาหารปลา คันปลาเราบ่เป็นหยังอะ ให้อาหารปลาน้อยเราต้องเพิ่มทุกอาทิตย์เด้อพี่น้องเอ้ย เสริมให้เขาทุกอาทิตย์ เขาสิได้ใหญ่ไวไว สมมุติว่าให้อาทิตย์นี้สามกิโลเราก็เพิ่มเป็น สี่กิโล ลองเบิ่งว่าเขาจะกินหมดบ่ อืม ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่ฝนตกอยู่ ให้โลดปลานะมันสิได้ใหญ่ไวไว คันปลาบ่เป็นหยัง อันนี้ปลาก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องที่เอามาลงนะที่ว่าปลานิ่วนั่นล่ะ ปลามันยังกระจายอยู่ ฝนตกจ้า ฝนตกก็ให้ เพราะปลาเขาต้องกิน เพราะปลาเขาก็รอกินจากเราอยู่ นี่จ้ะ ค่ำแล้วล่ะพี่น้อง หกโมงแลงแล้วล่ะ อืมจ้ะ ปลาน้อยเราก็ให้เช้าแลงได้เด้อพี่น้อง ก็เบิ่งเขาว่าเขากินหมดบ่ นี่จ้ะ พอดีฝนตกเขาเขาก็บ่ค่อยกินดีปานใดพี่น้อง อืม ต้องเดินรอบบ่อแล้วพี่น้อง